ได้แน่ๆและหนึ่งตัว ว้าว เจ้าหมาครับผมอุ้ยนี่สไปโนเรปเตอร์นะครับผม ออกมาเลยจ้า เจ้านกพันธุ์ผสม สายพันธุ์ไฮบริด หน้าตาเป็นแบบนี้อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 25 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้อัปเกรดเจ้า คอยาวสายพันธุ์ครึ่งบกครึ่งน้ำไฮบริดเป็นร่างเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมคุ้มค่ากับการอัพจริงๆ ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว เดี๋ยวในวันนี้เราจะพามาดูเจ้าไฮบริดอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังจะโผล่ออกมาแล้วนะ แล้วก็จะพามาดูเจ้าไดโนเสาร์ที่เราบังเอิญได้มาแบบไม่คาดคิด จะเป็นตัวอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวมารับชมกันได้เลย ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตีเก็บเงินอัปเกรดไดโนเสาร์ในวันนี้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะสำหรับเจ้าตัวไฮบริดที่กำลังจะออกมานั้น เป็นร่างผสมระหว่างเจ้าสัตว์เลื้อยคลานบินได้ 2 ชนิดนี้ ตอนนี้นะครับผมในสวนไดโนเสาร์ของเรามีไดโนเสาร์ไฮบริดอยู่ 3 ชนิดมาตัวกินพืชเป็นตัวนี้ก่อน แล้วก็เป็นตัวกินเนื้อ แล้วก็เป็นตัวน้ำแม่กำลังจะมีเจ้านกตอนนี้กันแล้วนะ รับรองว่าครบทีม ออกมาเลยจ้า เจ้านกพันธุ์ผสมเฮ้ยโอ้โห นี่มันเจ้านกไฮบริดเรียบร้อยได้มาแล้วจ้า ดูสิและนี่ก็คือเจ้านกสายพันธุ์ไฮบริด หน้าตาเป็นแบบนี้อย่างนั้นเหรอแม่ผสมออกมาแล้วก็ยังไม่ค่อยจะรู้เลยนะว่าโอ้โหไฮบริดแบบไหนกันบ้าง แต่ปากนี่ค่อนข้างจะใหญ่กันเลยทีเดียว มีความขี้อ้อนนะครับผมจิ้มให้มันโกรธว้า โอ้โห ดูคำอธิบายหน่อยสิทราบหรือเปล่าว่าเจ้าตัวนี้มีปีกกว้าง 18 นิ้วมันเป็นหนึ่งในเทอโรซอร์ที่เบาที่สุดและก็เร็วที่สุดโทปิโอโกเทอรัสน่าจะชื่อนี้นะ มีความหมายว่าปีกกระดูกงู แสดงให้ถึงความว่องไวที่น่าทึ่งของมัน เจ้านี่มีหงอนคล้ายกระดูกงู รวมอยู่ที่จะงอยปากและก็หัวแหลม เนื่องจากขาที่ยาวแล้วก็โครงสร้างที่เบาทำให้เจ้าตัวนี้ไม่มีปัญหาในการออกตัวบินขึ้นไปบนอากาศ กินอาหารกันให้ดูหน่อย มาเจ้านกไฮบริดของเรา โอ้โห ตอนนี้ก็งับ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 ใช้ได้เลยนะปึ๊บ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 ปรึ๊บเลเวล10ไปซี่ มีเลือดที่ 571 พลังโจมตี 218 แรงแบบว่าถ้าเจอพวกสัตว์น้ำเจ้าตัวนี้สามารถสังหารได้แบบสบายๆ แล้วก็ในตอนนี้พี่ได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะ นี่สไปโนเรปเตอร์นะครับผม น่าจะเป็นเจ้าสไปโนซอรัสผสมกับเจ้าเรปเตอร์ พี่ได้มาจากตอนที่ต่อสู้แล้วก็ใช้ mod ใต้ท้องทะเล นี่การ PVP นะครับผม แล้วก็หมวดตรงกลางตรงนี้ มีโอกาสได้น่าจะประมาณ 2% แต่พี่ก็ได้มาแล้วนะโชคดีสุดๆ ว่าแล้วก็ มานำเจ้าแกลิมิมัสออกมาก่อนแม่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฟักเจ้าตัวนี้กันนะฟักไปเลยจ้าสไปโนแรปเตอร์จะไป ใช้เวลาประมาณ18ชั่วโมงนะครับผมน่าจะไม่นานเดี๋ยวก็ได้เห็นกันอย่างแน่นอนแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการแม่รวมร่างของเจ้าแรดโบราณนะครับผมจะได้เป็นร่าง2กันสักที ประมาณ2ชั่วโมงงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำการต่อสู้กันเลยดีกว่านะมีกิจกรรมที่น่าสนใจกันอยู่เห็นไหมกิจกรรมแรกจะทำให้เราได้เจ้าสไปโนซอรัสสามารถฟักได้แบบถาวรไม่ต้องมาตามหาทีละตัวทีละตัวแล้วนะในช่วงกิจกรรมที่ผ่านมานี่ที่เป็นการต่อสู้เหมือนทัวร์นาเมนต์พี่ก็ได้เปิดการ์ดได้เจ้าสไปโน gen 1มาถึง2ใบกันเลยทีเดียวโอ้โหสงสัยว่าเจ้าสไปโนนี่กำลังจะมีร่างเต็มในเร็วๆนี้นะกิจกรรมนี้ต้องใช้ตัวกินพืชถึง2ตัวเราจะแพ้ทางเจ้านี่นิดหนึ่งงั้นก็เอาตัวที่เก่งกาจที่สุดไปต่อสู้เรบิรินดูสิโอ้โห มีพลังที่เอาเรื่อง เริ่มมาก็ขอชาร์จก่อน นี่มีพลัง2เฮ้ยยังไม่จู่โจมครับผม คราวนี้ก็ป้องกัน1ชาร์จ2โจมตีมาก็ยังไม่ตายนะ เฮ้ยยังไม่จู่โจม โอเคถ้าแบบนี้ก็ป้องกัน2ชาร์จ3มันก็ป้องกัน2ครับผม เล่นแบบว่าด้วยความระมัดระวัง มีพลังอยู่4ดูสิ ยังไม่จู่โจมมาอีกถ้าแบบนี้ก็ป้องกัน3แม่ชาร์จ4เป็นจังหวะที่ดีนะเพื่อนเฮ้ยโจมตีมา6ตายหรือเปล่า โอ้โห bro โอ้โหไม่รอดไม่เป็นไรนะเพื่อนตอนนี้นี่ พลังเต็มเปี่ยมเจ้าเรบิริน มาโอ้ยสังหารได้แล้วเนี่ยแค่นี้นอกนั้นก็ป้องกัน3นี่ชาร์จ3จัดการไป bro โอ้โหไม่เหลือ แล้วก็เจ้าตัวนี้แม่โจมตีมาเลยสิว้าวโจมตี4ไม่ตายหรอก ตัวของเรามันโคตรอึด มาปิดฉากมันเพื่อนอย่าเจ้าเรบิรินกระทืบพื้นคลื่นสนั่น นอนตายไปซะเถอะ victory เปิดการ์ดเจ้าสไปโนซอรัสกันเลยนะเพื่อนจัดไป ว้าวหุยของดีมาแล้วเพื่อน นี่ JW โคตรเยอะ ปลดล็อกเจ้าสไปโนซอรัสสามารถซื้อได้แล้วใน market ถึงจะเป็น gen 1แต่ก็แม่สุดยอดไปเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเร่งความไวให้เจ้าตัวนี้รีบออกมาดูโลกกันนิดหนึ่งร่างที่2ออกมาเลยจ้า เจ้าแรดโบราณร่างที่2โอ้โห กลายเป็นลวดลายแบบนี้นะเฮ้ยตอนแรกนะครับผมลำตัวจะเกลี้ยงๆแบบนี้ ร่างที่2มีลวดลายมากขึ้นแม่อย่างกับยีราฟนายควรจะกินเนื้อเยอะๆปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหโอ้โห ใช้แบบว่าใช้เนื้อไปเยอะพอสมควรมีเลือดที่433พลังโจมตี225มาเล่นกิจกรรมนี้กันเลยนะรู้สึกว่าจะต้องใช้พวกสัตว์ป่าพอดีนี่ใช้แบบว่าเจ้าสล็อตไปก่อนตามด้วยตัวนี้แล้วก็เจ้าแรดโบราณแม่ชนะทางทุกตัวคู่ต่อสู้ของเราโอ้โหเริ่มมาเหมือนจะเป็นเฮ้ยเจ้าหมีเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยหมีหน้าตาแปลกๆดูสิให้มันชาร์จไปก่อนโจมตีมา2ครับผมอุ้ยโอ้ยเบามากเพื่อน เอาละตอนนี้ก็โจมตีไป2ชาร์จ1สังหารเจ้าหมีกรงเล็บตวัดขึ้นอุ้ยสุดยอดมากเอ้ยเจ้านกตัวนี้ อยากจะแบบว่าอยากจะได้ครับผมโจมตีมา2ว้าวโอ้โห200กว่าไม่ตายด้วยนะลืมบอกไปเลยว่ากิจกรรมนี้มีโอกาสได้เป็นพวกสิ่งมีชีวิตโบราณนี่ชาร์จไป4ครับผม เดี๋ยวเราจะพามาดูท่าไม้ตายของเจ้ากวาง เอ้ยโดนโจมตี3ครับผมโอ้โห อยากเห็นท่าไม้ตายเจ้ากวางหรือเปล่าทุกคนตอนนี้ก็โจมตีไปเลยเยอะๆ7ชาร์จ1ท่าไม้ตายเจ้ากวางสะบัดเขาพุ่งควิดหัวหลุด เป็นไงท่าไม้ตายนี่เจอ หมาป่าโบราณโอ้ยโจมตี4พลังเขี้ยวขย่ำเหยื่อว้า เรียบร้อยมาเจ้าแรดกระทืบมันโอ้ยโจมตี300โคตรแรงครับผม จัดไป มาเข้าไปกัดโอ้ยสะบัดหัวโคตรแรง สมกับเป็นเจ้าแรดจริงๆอุ้ยตัวใหญ่โคตรๆเราจะได้เป็นสัตว์อะไรเอ่ยหมุนสปินปะปราบได้แน่ๆและหนึ่งตัว ว้าวเจ้าหมาครับผมอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเมจิสโทเทเรียมอย่างนั้นล่ะน่าสนใจจริงๆตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาแนะนำแม่สัตว์น้ำตัวใหม่กันนิดหนึ่งนี่ร่างที่2นะครับผมร่างแรกก็จะเป็นแบบนี้ร่างที่2จะมีลวดลายที่มากขึ้น ลองดูแล้วก็ให้มันกินอาหารนิดหนึ่ง ล่าปลาให้ดูหน่อยว้าวโฉบสะบัด ใช้ได้ใช้ได้ตัวต่อไปที่อัปเกรดมาแล้วนี่เจ้าปลาฉนากร่างที่2แม่ฉลามสายพันธุ์โบราณนี่ปลาทูน่าตัวใหญ่ โฉบให้เห็นแบบเต็มตาโอ้โหแล้วก็เขียวขย่ำเข้าไปแบบอร่อยอร่อยสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นPVP สักรอบหนึ่งแล้วกันนะ สัตว์น้ำแบบใช้มอดเจ้าตัวนี้ ตามด้วยเจ้า ตัวนี้แล้วก็เจ้าหอยเอฟเฟกต์ไม่มีผลสำหรับเจ้าปลาหมึกห้ามเปลี่ยนตัวแล้วก็เจ้าปลาตัวนี้เพิ่มพลังลุยดูสิคู่ต่อสู้ของเราจะโหดขนาดไหนโอ้โหแต่ละตัวไม่ธรรมดาเริ่มมาโอ้โหเสียเปรียบดาโกเดอร์มา ลดเลือดของเราเฮ้ยเพิ่มเลือดของมันอีก ของเราก็เพิ่มพลังการโจมตีฟริง เริ่มต่อสู้โดนโจมตีทีเดียวก็น่าจะเกือบตายแล้วนะ ว้าวโจมตีมาก่อนโอ้โหไม่ตายเอาละเดี๋ยวเราจะทำการชาร์จไปก่อนแน่จริงจู่โจมมาเพิ่มสิเปลี่ยนตัวนะครับผมเป็นเจ้าตัวนี้โอ้โห นี่ชาร์จ4นะครับ ป้องกัน1แม่เจ้าปลาหัวหนามตัวนี้ เฮ้ยโคตรเท่จริงๆมาโจมตีหรือเปล่าไม่จู่โจมเดี๋ยวเราจะทำการชาร์จแล้วก็ป้องกัน3ละกันเราจะต้องให้เจ้าตัวนี้โจมตีมาให้แบบเยอะๆดูสิพลัง5นะครับผมโจมตี5นั่นแหละ ตายไปก่อนโอ้โหตัวแรก ไม่เป็นไรตอนนี้ มาแล้วจ้าเจ้าปลาฉลามโบราณ ขอสังหารมันหน่อยสิปั๊บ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  ใช้พลังแบบเต็มที่ ว้า ว่ายไป โอ้โหปลาฉนาของเรา กำลังจะโบยบิน พุ่ง ว้าวเรียบร้อย แล้วก็เจอเจ้าตัวนี้ พันธุ์ไฮบริดที่โคตรโหดเฮ้ยโจมตีมา2ครับผมตายหรือเปล่าไม่รอดเหลือพลังอีก2โอ้โห ต้องรีบปิดฉากตัวนี้ มาห้ามเปลี่ยนตัวตอนนี้ก็ต้องโจมตีไปเลย4นะครับผม นั่นแหละเฮ้ยสะบัดฮือ นี่พลังโจมตี49โอ้ลดเลือดเราอีก เฮ้ย200เกือบตาย นี่พลัง5นะครับผมเฮ้ยโจมตีมา5ว้าวกัด ไม่ตายแบบนี้ก็ชนะได้ครับผมเฮ้ยดูด ว้าว สู้แบบมอดชนะ แม่แมทแบบนี้แหละที่ทำให้เราได้เจ้าสไปโนเรปเตอร์มาแล้วจ้าเดี๋ยวดูสิเราจะได้รางวัลอะไรเอ่ยจะไปปะปราบนี่อาจจะได้ไดโนเสาร์สุดพิเศษว้าวหุยตัวนี้เจ้านกเอโรไททัน โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเจ้าตัวนี้นี่มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย 5% เฮ้ยเรายังได้เลยล่ะจริงๆนะครับผมมีโอกาสตั้งเยอะแยะที่จะได้อะไรมั่วซั่วแม่แต่เราก็ยังได้เจ้านกตัวนี้มาอุ้ยการต่อสู้แบบใช้มอดนี่ดีจริงๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยมาฟักทีละตัวกันให้ดูนะในคราวหน้านะครับผมเราน่าจะได้เห็นเจ้าเทอราโนดอนพร้อมกับเจ้าสไปโนเรปเตอร์เรายังไม่ได้ใช้นกตัวใหม่ต่อสู้กันเลยนะเอาเป็นโหมดนี่โหมดนี้ละกันแล้วก็จะมาใช้เป็นจระเข้ ตามด้วยสัตว์น้ำแล้วก็เจ้านกไฮบริดโอ้โห ทีมนี้ใช้ได้อยู่เริ่มมานะครับ ไอเคปะทะไฮบริดมาชาร์จไปก่อนตัวนี้นี่โจมตีแบบแรงสุดๆโอ้เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนตัวเอาเจ้านกมาต่อสู้พลัง2โจมตีมา1ครับผมโอ้ยยังเบา คราวนี้นี่เดี๋ยวเราจะป้องกัน1แล้วก็ชาร์จ2โจมตีหรือเปล่าโจมตี2ครับผมนะไม่เหลือพลังละเพื่อนนี่งั้นคราวนี้เปลี่ยนมาเป็นเจ้านกโอ้ ไม่เหลือพลัง เจ้านกพันธุ์ไฮบริดของเรา จัดการไป นั่นแหละโชว์ไปเลยเพื่อนจิ้มโอ้โห มาเจ้านกปะทะเจ้านกนี่มันทาเปจาลา เฮ้ยร่างไฮบริดต้องรีบกำจัดเจ้านกไม่งั้นนี่พวกสัตว์น้ำของเราจะเสียเปรียบโจมตีมา2ครับผมว้าวโอ้ยเหลืออยู่พลัง1ไม่ได้การแล้วสิ ถ้าแบบนี้เราควรจะนี่ชาร์จให้เจ้าจระเข้เยอะๆโจมตีมาเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวต้องมาคอยดูข่าวนี้เฮ้ยโจมตีมา5เฮ้ยพลาดนะเพื่อนเราไม่ได้ป้องกัน นี่เพราะฉะนั้นยังไงก็ตายแน่นอนปั๊บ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  ปั๊บ แล้วก็ป้องกัน2ชาร์จ1นั่นแหละจัดไปอย่า เจ้านกที่เราเสียเปรียบ คราวนี้โจมตี140ดูสิพลังนี่ตั้ง4เป็นแรดโบราณอาราโมเทเรียมอะไรสักอย่าง โจมตีมา2ครับผมโอ้ยสบายไม่ตายหรอก ตอนนี้ปิดฉากไปเลยเพื่อนพลังจระเข้เข้าไปกัดสะบัดหัว <laughs> ว้าว โชคดีจริงๆชนะอีกแล้วนะหมุนสปิน ขอแต้ม JW เยอะๆก็ได้ดูสิเฮ้ยได้เป็น โอ้โหย ก็ยังดีนี่ตอนนี้นะครับผมเกาะใหม่ของเราก็กำลังได้รับการปรับปรุงกำลังจะขยายพื้นที่อยู่นะตอนนี้พวกสัตว์ไฮบริดทั้งหลายเราอาจจะย้ายมาที่ตรงนี้โอเคนะครับผมแม่สำหรับในคราวหน้านะครับยังไงก็รอดูเจ้าสไปโนเรปเตอร์ร่างไฮบริดกันได้เลยนะถ้าอยากจะดูตอนหน้าไวๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่ตีทำตอนหน้าออกมาแบบรวดเร็วกันนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ